ติดพวงมาลัยด้วยเล่นจริงแล้ว ถ้าเด็กโตแล้วก็ขับรถโกคาร์ทได้เองนะครับ หรือว่าถ้าจะเป็นทางด้านของ นะครับสำหรับรถ sport car นะครับรถ sport car ถ้าเป็นเด็กเล็กผู้ปกครองก็สามารถขับรถ sport car ให้เด็กเล็กนั่งได้โดยใช้บัตรเพียงใบเดียว แต่ถ้าแต่ถ้าเด็กโตแล้วนะฮะถ้าผู้ปกครองอยากจะนั่งกับเด็กด้วย อย่างนี้ต้องใช้บัตรคนละใบนะฮะต้องใช้บัตรคนละใบ วันนี้วันสุดท้ายนะสนุกกันให้เต็มที่มีเวลาถึงสี่ทุ่มนะฮะมีเวลาถึงสี่ทุ่มนะครับหลายท่านก็เป็น เอฟ ซี ประจำสวนสนุกของเรานะฮะก็มากันบ่อยครั้งมากันอย่างต่อเนื่อง ผู้ปกครองหลายท่านบอกว่าถ้าอากาศดีๆมาทุกวันนะถ้าอากาศดีๆนี่มาทุกวันเลยต้องขอขอบพระคุณชาวเมืองกาญจนบุรีด้วยที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของพวกเราและเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะฮะเราจะไปต่อกันที่เซ็นทรัลศาลายานครปฐมนะครับเซ็นทรัลศาลายานครปฐมนะครับก็ใครมีญาติพี่น้องก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะยี่สิบถึงสามสิบกรกฎาคมนะฮะเราจะอยู่ที่ ลานกิจกรรมด้านหน้าเซ็นทรัลศาลายานะครับมาแล้วสนุกกันได้เลยมีเวลาถึงสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มเลยวันนี้ซัดกันยาวๆเลยนะครับ